ผีแม่ม่ายแห่งป่าหลังบ้านดอนคำ คืนเดือนมืดในหมู่บ้านดอนคำนั้นเงียบสงัด แม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็เหมือนจะเบาลงอย่างประหลาด ชาวบ้านรุ่นเก่ามักเตือนวัยรุ่นเสมอว่า อย่าออกไปเดินคนเดียวตอนเที่ยงคืนเด้อ ผีแม่ม่ายมันเลือกผู้ชายไปอยู่เป็นผัว เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อต้นฤดูฝน ปีนั้นฝนตกหนักหลายคืนติดกัน จนทางเดินไปป่าหลังบ้านชื้นแฉะ บ่าวหนุ่มชื่อคำปัน เดินกลับบ้านหลังจากดูหมอลำงานบุญ เขาเมาเล็กน้อย แถมหลงทางเพราะความมืด ระหว่างกำลังเดินลัดโทกไปตามทางดิน คำปันได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆดังอยู่ด้านหลัง เสียงนั้นหวาน แต่เย็นเยียบจนสันหลังวาบ บ่าวเอ้ย คืนนี้เจ้าบ่เหงาบ่ คำปันหันไปก็พบหญิงสาวผิวซีดจัด สวยผิดธรรมชาติ ผมยาวดำสนิทจนเกือบจะลากผืน นุ่งซิ่นแดง แต่เท้าเปื้อนโคลน เหมือนเดินมาจากป่าลึก ดวงตาเธอแดงวาบในความมืด ชายหนุ่มเริ่มถอย แต่เท้ากลับเหมือนถูกตรึงกับผืน หญิงปริศนาค่อยๆเดินเข้าใกล้ จนรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นกว่าก้อนน้ำแข็ง ไปอยู่นำค่อยบอ เจ้าอยู่ผู้เดียวมันเหงา เสียงนั้นเหมือนดังในหัว ไม่ใช่ลอยมาตามลม ทันใดนั้น ลมพายุหมุนก็โหมพัด เสียงหมาเห่าหอนทั่วหมู่บ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่ามันคือสัญญาณของผีแม่ม่ายออก